กูเผลอพูดคุยไปเมื่อกี้ดีนะไม่มีคนอยู่ไอ้เหี้ย
คน ช่วงนี้ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมดแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอากูมีเงินแดงอยู่100,000แลกได้ไหม ได้แหละเอามา
เอาเงินแดงมัน0.9ไหมงั้นเอาเงินแดงมา 120,000
โอ้มึงจะเอากูทุกเม็ดทุกบาททุกตังค์ใครมันมาไล่ยิงกูอีกแล้ววะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
พลังเยอะจังวะพี่ถามตรงเหอะ
เหมือนเดิมอ่ะ กูมีเหรียญโกคอยอยู่1,600
มันทำเหี้ย
อ้าวไม่ใช้เหรอ
เออ พี่จะไปตีทำเหี้ยพี่พูดเหมือนว่าเหมือนพี่กลัววุฒิพี่หายเนาะ
เฮ้ย เฮ้ยใครวะ พยายามขอร้อง
ขอร้องอะไร
ขอร้อง อ่ะกูแล้วกูอ่ะพี่บีจีครับพี่
ครับครับ
เขามีตอรี่อยู่พี่ไปป่วนเขา
เอาเหรอขอโทษครับพี่ พี่ตีใครครับเนี่ย
คาเมลอนครับคาเมลอน
วาย โอ้ เออช่างแม่งเลยไม่พกก็ได้บูนึง
โอ้อะไร ดูจะร้องจะร้อง
นี่อ่ะเฮ้ย กูไม่ไหวละมันคือใครวะ
พี่ตาม มาผมปลดล็อกให้ขับตาม
มา
มาเซนะมาเซนะคันอ้วนๆนะมาเซ
มา ประเด็นคือรถพรมแดงให้มาไล่กันตอนนึงกูขออยู่อาวุธใส่ช่องกันเอางี้มึงต้องช่วยกูนะเดี๋ยวถ้าสมมติมันล้มปุ๊บ
เออ มา
ซ่อมก่อน ถ้ามันล้มปุ๊บ เดี๋ยวกูลงไปสับให้
ได้แล้วเดี๋ยวให้ผมขับรถหนีถูกไหม
จะหนีทำไมอ่ะมึงเอากูกลับไปดิงั้นกูก็ตายดิ กูมีแค่แบนเดด3 อันเนี่ย แต่เกาะมี14 ตัว
เน้นปัดเกาะเป็นเด็ดโนนี้
กูได้ยินเสียงด้วยว่าเสียงมันอยู่ซ้ายมือใกล้ๆเนี่ยได้ยินปะ เหมือนมันรอยิงอยู่อะ ออกไปปุ๊บซ้ายเจอเลยเพราะกูได้ยินเสียงรถ เนี่ยมึงดูดิ
ไหวพี่ไหวอย่ายอม
แน่เจอกูหลอกไงแต่กูยิงไม่ทันนี้อ่ะ ถ้าเป็นไอ้เหี้ยมินยูนะกูโกรธแม่งจริงด้วย
นะไป ได้เวลาขับไล่ไม่ใช่มินยูไม่ใช่มินยูผมบอกให้ไม่ใช่มินยู
เฮ้ยกูเห็นประตูมันปิดอยู่ไอ้เหี้ย มึงก็ช่วยกูสวนหน่อยดิเลี่ยม
ไม่ได้ผมแบบ
อีเหี้ย
ผมผู้ชมไงพี่ ได้เวลาแล้วฟิลตอรี่
กูตั้งหลักก่อนมาโดนกูแน่แหละไอ้เหี้ย
ซ้ายมือซ้ายมือเนี่ยซ้ายมือผมคอย support จุดให้ซ้ายมือ
โอ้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 ไอ้เหี้ย มันโกงอ่ะมึงบอกมันขับรถธรรมดาดิเหี้ย
พี่ต้องฆ่าให้หนึ่งทีก่อน กฎของดีเคคือถ้าฆ่าได้หนึ่งทีจะมีข้อตกลงเพิ่มขึ้นหนึ่งอย่าง
โอเค เฮ้ยโว้ยเอ้ยโอเคโอเคโอเคไม่ได้ขับจริงมานานละเฮ้ย
อ่ะดูขับ เอ้ยให้คมว่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมน้อง เฮ้ยกูลืมไปเฮียกูใช้วงไม้รุ่นใหญ่เฮีย มันถึงไหมเนี่ยระยะเนี้ยกูไปเล่นปืนบวก4ที่นู่นนาน
มันคงถึงอะพี่มันไก่ชิบหายเลยพี่ยิงไงไอ้เหี้ย
มันไกลมากๆใช่ปะปืน2
มันก็ไม่ถึงขั้นมากๆมันก็
โอเคโอเค
ใกล้อะ ที่นู่นมีปืนบวก8นะพี่
ไม่มีอ่ะมีสูงสุดคือบวก5บวก5ไม่มีใครติดกูมีแค่บวก4ดู
งั้นพี่เติมสักล้านหนึ่ง
มันล้อหลอก ล้อไหนที่มันแตกวะเมื่อกี้ล้อหน้าซ้ายเหรอวะ
ไม่รู้ผมดูไม่ออกเหมือนกันพี่ยิงล้อไหนอะ
ล้อเล่น นี่ไงเฮีย
แต่ให้ผมเดานะน่าจะเป็นล้อเล่น
เอ้ยไม่ล้อเล่นมันแตก2แล้วเนี่ยมันแตก2แล้ว กูว่ามันติดตลกขนาดเนี้ยมันมีคนเดียวเว้ยคือไอ้เหี้ยมินยูอ่ะไอ้เหี้ยพระมหามินยูอ่ะ นี่ไงอีเหี้ยเจอกูหน่อยว่ะไอสัตว์ กูควักอาวุธไม่ออกเอ้ยสามดีเลียม
ซ้ำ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 
โดนกู
เอ้าไอ้ยี่ยิงผิดทัวร์โทษไม่ชินไม่ชิน
โอ้ เว้ยเอ้ย ไม่มึงวัดไม้กูไหมกูไม่รู้ว่ามึงเป็นใครเอ้ยเอ้ยข้าวกูไม่มีกินเฮ้ย
ไปไอ้หนุ่ม
มึงชุบกูขึ้นมา
เอาไปชุบไอ้ชง
แล้วมาเจอกูหน่อยมา ขออากดพูดเหี้ยคนละประเทศกัน มึงชุบกูขึ้นมา ขอบคุณมากไอ้เหี้ย อันแน่ไอ้เหี้ยแม่งกลับปล่อยกูโส เอ้ายังไม่เกิดเอ้ย
ไอชงชุบไปขึ้นดิชง
มั่นใจมากว่าถ้ากูเกิดมากูยิงมันโดนแน่นอน เจอกูหน่อยวะไอ้เหี้ย
ปั๊มปั๊มปั๊มยิงให้ปั๊ม
โดนกู
ช่วยยิงอยู่ช่วยยิงอยู่ช่วยยิงอยู่ ช่วยยิงอยู่ช่วยยิงอยู่
ไอ้เลี่ยมมึงยิงผิดคนเฮ้ย
เอาเหรอพี่เหรอก็ดีพี่
โอ้ไอ้คุยไอ้เหี้ย โอ้ มันคือใครวะ ไอ้เลี่ยมมึงลืมรับกู
ฮัลโหลพี่ เอ้านึกว่าอยู่ข้างๆเดี๋ยวเพิ่งโดมกลับไป
ไอ้เหี้ย โอ้
โดนวิลเลียมไปดิ555
โอ้ยไอ้เหี้ย แม่งเปิดประตูให้กูได้ ฮัลโหลสรุปมึงคือใครเนี่ยฮะ ไอชง ไข่ไว้เฮียผมสีชมพูไอ้ม้าเหรอ เออพูดสักทีเถอะว่าเป็นใครอ่ะ โอ้เป็นเดทหมดอีก พาไปซื้อ <laughs> เป็นเดทโรงพยาบาลเลยดิ แต่ออกแล้วออกตังค์ให้ด้วยนะ เพราะไม่มีตังค์
นี่ไปขายยากัน
ไอเหมียวโพสใช่ปะ
อะไรนะไม่ได้ยิน
แล้วกู มันบอกไม่ได้
อะไร
กูจะไม่เป็นคนจกก่อน
อะไร
ไม่ใช่ไหม
ถ้ากูจกก่อนกูเสียเหลี่ยมไปแหละ
ไม่มีแหวนครับ
<laughs> กูไอ้ท่าหลอกเด็กไอ้เหี้ย
กูว่ามึงสักคำไหม
กูไม่จกกูไม่เอาแคปอะกูไม่เอา กูไม่เอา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 กูไม่ได้ใช้แคปกูไม่ได้ใช้กูไม่เอา
ยืนแต่เก็บ ไอ้เนี่ยนะ
กูไม่เอา
ขอได้ไหมซิโร่
กูไม่เอา
200
เออ
เหี้ย
ผมให้300 1438
ไหนกูมาคันไหนวะกูมาพรมแดง <laughs> จะขับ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  จะขับจะขับจะขับ จะขับจะขับขยับไปขยับไปจะขับ ขยับไป เอ้ย โอ้พระเจ้า โอ้ เอ้ยให้ขยับตัวไม่ได้ขยับรถเอ้ย โอ้ โอ้ กูท้อใจจัดเลย เออต้องขับเลยดรอปอีก มึงดูมันขับมึงดูมันขับวนกู ขอดูหน้ารูปไวเปอร์จะเป็นรูปอะไร โอ้โหไอ้เหี้ยตั้งแต่คริสต์มาส
ตัวตลกเมืองวอต
โอ้พระเจ้าแป๊บนึงถามเพื่อนกันเล่นได้ดอกปะวะ โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยเอากูนั่งข้างๆก็นั่งได้ ไอ้อันนี้กระสุนมันรวยกระสุนขนาดนั้นเลยเหรอวะ หมึกเดลิเปอร์ไอ้เหี้ยไม่ไหววะกูเล่นกับเขาไม่ได้วะ หาเพื่อนดับรวม ไปก่อนไปจ่ายค่ายาหมาแป๊บ พร้อมเพย์3,000ไปฉีดวัคซีนมาเฉยไม่มีอะไร ยังไม่ตั้งชื่อเลย เออมันดูชุบนานนะ AD ที่เนี้ย โอ้ไม่เอาชื่อเกมไม่เอา เออวันนี้จะตื่นหรอกไอ้เหี้ย <laughs> เหี้ยอย่าแกล้งบ้าเหอะไอ้สัตว์
ไอ้ที่จุดอ่อนแดมคิดมึงชุบดิ
ไม่เอา AED มาพี่ใครอ่ะ
มึงชุบมาถามดิ
มึกเหรอ
มึงถามดิมึงชุบมาถามดิ
ไอ้ว่ามี AED ปะฝั่งนั้นนี่
ไม่มีอะ
เออหยิบในตัวกูก็ได้ใครวะ เฟส3ตำรวจสามารถใช้กระบองไฟฟ้าได้15อันดีโอเวอร์โพลิสจำนวน7กระบอก what the fuck
เฮ้ยไม่มี AED ผมเอากลับไปที่บ้านแล้วนึง
มึงอุ้มไปด้วยดิ
เหรอ
ในตัวกูมี
เอา AD
เป๋า1594ครับ พี่มี AED พี่ไม่ชุบเขาละเพ อะไรนะ1594 1594
เสียงเหมือนพี่เอิญเลยเมื่อกี้
ไอ้โฟกเดี๋ยวพึ่งน้อง
จะพึ่งเหรอ
โอ้กูไม่ตื่นหรอกไอ้เหี้ยวันนี้กูกดเรียกหมอ
ไอ้ชงเมย์จะบอก
กูตื่นแล้วเนี่ย
ฮะชง
เออไอ้ชงเมย์จะบอก
ไอ้ควยเมื่อกี้เสียงพี่เอิญกูได้ยิน
จะไม่ฟื้นอ่ะ
โอ้โหแล้วกู <laughs> ใช่ป่ะเนี่ยไอ้ใช่ป่ะเนี่ยพี่ผมตะงานได้เลยเหรอ ไอ้ทุยตื่นทุย
เอา ไอ้เหี้ยนี่มึงใครเนี่ยเอา ไอ้สัตว์พี่เอิญ กูขอหน่อยเถอะวะ ไอ้โหลเอ็งชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อโฟครับชื่อโฟ
อันนี้เอ็งผมเอ็ง taste ดีนะเอ้ยเลิกยิงก่อนเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวขอไปเล่นไอ้ดอกแป๊บนึงเดี๋ยวมา
โอเคพี่
ไอ้เรื่องกูพูดจริงนะกูอยากขายยาจริงๆนะเนี่ยไม่โดนหรอก
มันไม่ได้มันโดน
ไม่โดนหรอกเชื่อกูดิไม่โดนหรอก
มันโดนมันโดน
มึงคิดไปเองเว้ย
10 ล้านนะเว้ยพี่
ก็มึงจ่ายไงมึงมีตั้ง 90
ไม่กลัวไม่ใช่คนคิดไปเอง ไม่แล้วไม่ให้กลัวไปประมูลแล้วเลยเหรอพี่
ประมูลมาเมื่อไหร่ประมูลแล้วมาเมื่อไหร่
31เนี่ย31เนี่ย
ถามที่ไปที่จะถึงเนี้ย
อีก12 วันเนี่ย yes man
ได้เหรอ
ใช่
มันไวจังวะแล้วของมึงประมูลได้กี่คัน
ไม่ไหวมันอีกตั้งนาน อะไรนะพี่
31ที่จะถึงนี้อีก11วัน
ใช่ 11 วัน12วันอ่ะใช่
12 วัน ตัวกูมันมองอะไรวะ
น่าคิดถึง ชงชง
เนี่ยนี่พี่เอิญ ยังไม่ทำเสียงหลุดกูได้ยิน เดี๋ยวกูขอสักทีขอค่าหน่อยขอค่าหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เหี้ยปั๊มเอาคุ้มเลยนะไอสัตว์ เอาปะ
เป่าอะไรพี่เป่าอะไร
โอ้ยยังไม่มีนี่
90 เฮ้ยวัดกันแล้ววัดเวทกันแล้ว ให้เดา สุดท้ายใครวินมึงว่า
ปากหลังแทงพี่
กูไม่มีเพนยังไม่มีเพนไว้หลบ
ไอ้แต่ไม่มี เออเพิ่ม
นี่
อึบอืม
แค่ผมเข้าไปแทงหนึ่งทีนี่เกมเอ้ยพี่หมึกตายเลยเนี่ย
อืม อืม เอาแล้วเอาแล้วจะปะอัพอึบอัพเอ้ยอะไรเนี่ยที่นินจาแข่งกันไหมเนี่ย เฮ้ยนึกว่าโดนชะเง้อคอแล้ว สมอกงอก
อ้า
ใครเอาดีชุบเนี่ยไม่มีพี่หมดแล้วไม่ได้เอามา
ไอ้พบจุบ ขอพี่เล็กมา
ไม่มีสักอันเลย
แล้วตอนชุบพูดด้วย
เปลี่ยนเลย
ตอนชุบพูดด้วย
ต้องพูดว่าอะไรพี่
เหมือนตะเกีย
111594อันนี้คือผมต้องพูดว่าอะไร 154เอ้ย1544เอ้ย94
เอ้ยบอกมารีบชูก่อนกูจะไปเล่นดอก
นี่ผมต้องพูดว่าอะไรพี่เล็ก
เอาเหมือนตะเกีย ขอดังๆนะแบบเมกะโฟนอะ
ไอ้ทุยเต้นไอ้ทุย
โอ้โหไอ้เหี้ยแป๊บนึงเดี๋ยวกูกลับมา5 นาทีแป๊บนึง